ทหารกองกำลังกะเหรี่ยงคาเรนนี KA ยังคงใช้พลซุ่มยิงโจมตีทหารเมียนมาตามฐานต่างๆรอบฐานยามูซึ่งเป็นกองบัญชาการหลักของกองกำลังกะเหรี่ยงคาเรนนีตรงข้ามอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอย่างต่อเนื่องรวมทั้งมีการปฏิบัติการทางด้านจิตวิทยาด้วยการโปรยใบปลิวจากโดรนให้ทหารเมียนมายอมจำนน แหล่งข่าวระดับสูงของกองทัพกะเหรี่ยงคาเรนนีเปิดเผยว่ากองกำลังผสมกะเหรี่ยงคาเรนนีได้ยุติการบุกเข้าโจมตีทหารเมียนมาในเรือนจำลอยก่อเนื่องจากทหารเมียนมาได้ใช้เครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิดแบบคลัสเตอร์บอมทำให้สูญเสียกำลังพลและกระทบต่อประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่โดยรอบเรือนจำอย่างหนัก
ประมาณ20
กองกำลังผสมคาเรนนีจึงเปลี่ยนแผนหันมาใช้กำลังจำนวนน้อยปิดล้อมเรือนจำลอยเกาะไว้และสกัดกั้นการส่งเสบียงอาหารให้กับทหารเมียนมาเพื่อหวังให้ทหารเมียนมานั้นยอมจำนนโดยที่ไม่ต้องสูญเสียกำลังพลและอาวุธ อย่างไรก็ตามกองกำลังผสมจะเข้าโจมตีทหารเมียนมาในพื้นที่เมืองฟูซอและเมืองผาซองในเร็วๆนี้เพื่อกวาดล้างทหารเมียนมาที่ยังคงอยู่ในพื้นที่และก็ถูกปิดล้อมมานานกว่า3 เดือนค่ะ